หก อาหารต้องห้ามของคนเป็นกรดไหลย้อน หนึ่ง อาหารมันและทอด เช่น มันฝรั่งไก่ทอดและเนื้อสัตว์ติดมัน เพราะอาหารที่มีไขมันสูงจะทำให้การย่อยช้าลง ทำให้กรดไหลย้อนกลับขึ้นมาที่หลอดอาหารได้ง่ายมากขึ้น สอง อาหารที่เผ็ด เช่น พริกไทย พริกขี้หนู และก็ซอสเผ็ด เพราะอาหารเผ็ดทำให้เยื่อบุในหลอดอาหารระคายเคือง จนเป็นกรดไหลย้อนได้ สาม ช็อกโกแลต เช่น ช็อกโกแลตแท่ง ช็อกโกแลตผง เพราะช็อกโกแลตมีสารที่เรียกว่าเมทิลแซนทีน ซึ่งสามารถทำให้หูรูดหลอดอาหารส่วนล่าง แอล อี เอส ผ่อนคลาย จึงอาจทำให้กรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมาได้ สี่ เครื่องดื่มที่มีโซดา เช่น น้ำอัดลมโซดา เพราะเครื่องดื่มที่มีโซดาทำให้เกิดการเรอ และเพิ่มความดันในกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ ห้า ผลไม้และน้ำผลไม้ที่มีความเป็นกรดสูง เช่น ส้ม มะนาว เกรปฟรุต เพราะสามารถผลิตกรดในกระเพาะอาหาร และทำให้หลอดอาหารระคายเคือง จนเป็นกรดไหลย้อนได้ค่ะ หก มิ้นท์ เช่น เปปเปอร์มินต์ สเปอร์มินต์ ลูกอมมิ้นท์ เพราะสามารถทำให้หูรูดหลอดอาหารส่วนล่างผ่อนคลาย ทำให้กรดไหลย้อนไหลขึ้นมาได้ง่าย